สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้จี๊ดมาแล้วนะคะไลฟ์อยู่ที่หน้าเพจของจี๊ดปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตค่ะ แล้วรวยบ้าแล้วรวย ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า แต่เชื่อใจค่ะว่าฉันบ้าแล้วรวย อยู่ไกลกันนะ แค่เส้นบางๆ แล้วไม่สำเร็จ
ก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงงัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จ ก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้ว
รวยบ้าแล้ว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 รวย ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย มาเต้นแรงเต้นการู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตังค์ วิ่งเข้ากระเป๋า
วันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเต็มกองคลัง บ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมเจ้าว่า
เงินมาจากไหน
มันถึงได้
ไหลมาเทมา
อยากมีโมเมนต์
แบบฉันไหมล่ะ
อย่ารอช้าเร็วๆสิจ้า
จะพาคุณไปบ้ากับฉัน บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย อัจฉริยะอยู่ไกลกันนะ แค่เส้นบางบาง แล้วไม่สำเร็จ ก็ด่ากันเช็ดอีลุงตุงนัง
พอบ้าแล้วทำ สำเร็จก็ดีไปเม็ด
เห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย ออกมาเป็นแรงเป็นการู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
วันวันเงินเข้าและเต็ม
ถุงเต็มถัง
บ้าอย่าง
ฉันนั้นรวยทุกคน
เงินทองมากล้นและจะเต็มกองคลัง บ้าแล้ว
รวยบ้าแล้ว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 รวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรวยแบบฉันไหมล่ะ ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
เรานะคะจะต้องมาเริ่มต้นด้วยการที่เราจะต้องละลายพฤติกรรมเราก่อนค่ะ เราจะต้องละลายพฤติกรรมเราก่อนนะคะเพราะว่าวันทั้งวันนะคะเราอาจจะไปเจอเรื่องลบๆอะไรมานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่2แล้วค่ะกับโปรแกรมพิเศษนี้นะคะสร้างความโชคดีให้ตัวเองกันนะคะกับการเทรนผลลัพธ์ใหม่นี้นะคะวันนี้เป็นวันที่2นะคะเป็นการแบ่งปันการเรียนรู้จากที่เราได้เรียนรู้จากครูสิตานะคะเรียนรู้และทำภายใน24ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแบ่งปัน ไปที่หน้า เฟซสักครู่เดียวนะคะ ก่อนอื่นขอกินกาแฟก่อนด้วยนะคะขออนุญาตด้วยนะคะ วันนี้จะมาทานกาแฟเพื่อสุขภาพกันค่ะ SM สมส่วนนะคะ <laughs> นี่เลยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้อร่อย อร่อยมากเลยนะคะตัวนี้ ไม่หวานไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะไม่มีพลังงานไม่สะสมในร่างกายแน่นอนนะคะทานกาแฟทั้งทีนะคะหันมาทานกาแฟเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะ แค่เทลงไปแค่นี้นะคะก็หอมแล้วค่ะ ดูสิคะหอมไหมคะ กลิ่นหอมหอมยั่วๆเลยกระต่ายหิวเลย <laughs> กระต่ายน้อยหิวเลยดูสิคะกลิ่นหอมมาก ตัวนี้นะคะดีมากเลยนะคะส่วนผสมนี้เยอะแยะมากมายนะคะครีมเทียมก็จะสกัดมาจากพวกถั่วเหลืองด้วยนะคะ สารสกัดมีเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าโกจิเบอรี่เห็ดหลินจือใบแปะกล้วยนะคะอันนี้เป็นกลิ่นคาปูชิโน่ หอมมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ ทานกาแฟทั้งทีนะคะหันมาทานกาแฟ SM สูงส่วนดีกว่าเพื่อสุขภาพเรานะคะเร่งการเผาผลาญของเราด้วยนะคะทำให้หุ่นเรากระชับลดการทานของจุกจิกด้วย อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันไปที่หน้า เฟซแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่เดียวนะคะวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะกับการโปรแกรมพิเศษนี้นะคะ เป็นการที่เราเรียนรู้นะคะเราเรียนรู้แล้วเรา นำออกมาแบ่งปันนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยได้เข้าไปเรียนของเมื่อวานนะคะแนะนำว่าลองเข้าไปย้อนเรียนกับครูสิตาดูนะคะเมื่อวานครูสิตาสอนดีมากเลยนะคะ เราย้อนเข้าไปเก็บคีย์ได้นะคะ เมื่อวานครูสอนคีย์เยอะมากเลยนะคะ ครูสิตาจะให้คีย์แพงเราทุกวันเลยนะคะ ใครสนใจยังไงลองเข้าไปย้อนเรียนดูนะคะวันนี้จีก็ออกมาแบ่งปันจากการที่จีได้เรียนรู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากเช็คด้วยนะคะว่าภาพจะเสียงชัดไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันด้วยนะคะ ใครกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันขอให้รวยๆนะคะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากเช็คด้วยนะคะว่าภาพจะเสียงชัดไหมคะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันด้วยนะคะใครกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันขอให้รวยๆนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันไปที่หน้ากลุ่มก่อนนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มาเป็นกระต่ายน้อยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยว เปิดเพลงหน่อยดีกว่านะคะ มันจะเงียบไปนิดนึง เปิดเพลงขอบคุณปาฏิหาริย์นะคะบทเพลงเพราะๆจากครูสิตานะคะ อร่อยมากเลยนะคะ <laughs> ใครไม่เคยทานนะคะลองทานดูนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านมหาเศรษฐีทุกๆคนจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่มาในหัวข้อของเทรนจิตสร้างผลลัพธ์ใหม่นะคะเป็นโปรแกรม21วันวันนี้เป็นวันที่2นะคะสร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองนะคะ มันจะมืดไปไหมอ่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงนะคะว่าจี๊ดคือใคร จี๊ดคือคนที่ผ่านการทำงานมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำงานบริษัทมา ออกบูธตามงานต่างๆทำเครือข่ายก็ทำมาแล้วออกบูธตามตลาดออฟฟิศก็ทำมาแล้วนะคะตามตลาดนัดตามตลาดออฟฟิศนะคะตามงานเมืองทองตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะผ่านการทำงานมาเยอะมาก ทุกงานทุกอาชีพนะคะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่า เราทำมานานมันก็เหมือนกับเป็นการ เหมือนจุดอิ่มตัวของเราเหมือนกันนะคะเราก็เลยอยากจะทำหางานอะไรที่มันสามารถที่จะ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้คือเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะคะเพราะว่างานที่เราทำนั้นถ้าเราอยู่ทำคือรายได้เราก็ไม่เข้านะคะเราก็เลยคงที่จะตามหานะคะเราก็คือเรียนหลายครูอาจารย์ก็มาเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรกับตัวเราเองเลยนะคะจนทำให้มีอยู่วันหนึ่งที่ก็คือได้เรียนอยู่กับครูท่านหนึ่งแล้วก็ได้ยินคนพูดถึงครูสิตาบ่อยมากเลยนะคะก็เลยทำให้เกิดความสนใจเนี่ย ว่าครูสิตานะคะคือใคร ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube นั่นแหละค่ะเข้าไปดูใน YouTube ว่าครูสิตาคือใครก็คือเลยไปเจอว่าครูแบ่งปันไว้ที่กับคลิปมหากาพย์21 วันนะคะซึ่งเป็นคลิปที่ครูแบ่งปันเอาไว้เราก็เลยเข้าไปเรียนในคลิปนั้นก็เลยรู้ว่าครูนั้นได้ไลฟ์อยู่ที่หน้าเพจของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดแรงกดจักรวาลด้วยนะคะก็เลยทำให้เข้ามาเรียนรู้กับครูจนทำให้เรียนรู้นำพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้บ่อยๆจนทำให้ตัวเองนะ ได้เข้ามาเป็นนักธุรกิจออนไลน์กับระบบ TSW เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับระบบ TSW ระบบอัจฉริยะแห่งความมั่งคั่งระดับโลกกับครูสิตานะคะ ใครหลายๆคนคงจะรู้จักครูสิตาดีอยู่แล้วนะคะว่าครูสิตาคือเป็นคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมเป็นคนที่ติดลบถึง10ล้านบาทแต่สามารถ เหลือเงินติดตัวเพียงแค่20 บาท แต่สามารถนำพาธุรกิจขึ้นสู่ร้อยล้านพันล้านด้วยความที่ง่ายๆสบายๆ เพราะว่าครูได้เจอความลับของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะทำให้ครูสิตาใช้กฎจักรวาลกับกฎแรงดึงดูดเนี่ยซึ่งมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะมีคนบนโลกเพียงแค่ 10% นะคะที่รู้กฎนี้และคนดังบนโลกเขาก็ล้วนแต่ใช้กฎนี้กันทั้งนั้นเลยนะคะครูก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่ง เรียนรู้กฎแล้วนำมาใช้จนทำให้เกิดผลลัพธ์เพียงแค่เดือนเดียวเองนะคะครู จับเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะซึ่งทำให้ครูได้ออกมาแบ่งปันกับคลิปมหากาพย์21 วันนี้นะคะให้แก่พวกเราทุกๆคนนะคะ ทำให้ครูรู้จักกฎนี้ทำให้ครูใช้ควบคู่กับการที่ครูทำธุรกิจทำให้ครูแค่3 เดือนนะปลดหนี้ได้ถึง10 ล้านบาทซึ่งมันเร็วมากเลยนะคะ10 ล้านบาทกับระยะเวลาแค่3 เดือนนะคะ5 เดือนก็สามารถซื้อบ้านด้วยเงินสด7 เดือนสามารถนำพาธุรกิจขึ้นสู่100 ล้านโดยที่ไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างเน็ตไอดอลเลยนะคะเป็นการทำการตลาดที่เหนือมนุษย์มากเลยนะคะ หากใครนะคะลองถ้าไม่เชื่อไม่ต้องไปเชื่อนะคะแต่ลองเข้าไปดูได้ไปทางส่องดูได้นะคะที่หน้า Facebook ของครูสิตานะคะพัสสิตาศักดิ์สิริธนกุลนะคะซึ่งครูก็ออกมาแบ่งปัน ไว้เยอะแยะมากมายหลายช่องทางเลยนะคะวันนี้เข้าเนื้อหากันเลยนะคะกับการที่นะคะสร้างความโชคดีให้กับตัวเรากันดีกว่านะคะคือก่อนอื่นนะคะเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการที่เรานะคะจะต้องละลายพฤติกรรมของตัวเราก่อนนะคะเพราะว่าเรานะคะวันๆเจอแต่เรื่องลบมีบวกมีลบนะคะเราจะต้องละลายพฤติกรรมละลายอารมณ์ของเราตัวเองคลีนอารมณ์ตัวเองก่อนค่ะคลีนเคลียร์อารมณ์ของเราก่อนนะคะ reset ตัวเองนะคะให้เรานั้นจะต้องมีความเบิกบานพลังงานของคลื่นของเราเนี่ยสามารถวัดได้จากอะไรรู้ไหมคะวัดได้จากอารมณ์ของตัวเราเองค่ะเราเช็คตัวเราเองได้นะคะว่าพลังงานของเรานั้นน่ะมันเป็นพลังงานด้านดีหรือเป็นพลังงานด้านลบนะคะเราจะดูได้จากผลลัพธ์ค่ะเวลานะคะเรานึกอะไรไม่ออกเวลาเราเช็คได้จากผลลัพธ์ของเรานั่นแหละค่ะแล้วเวลาเรานึกเวลาเราจะทำอะไรเรานึกอะไรไม่ออกนะคะให้เรายิ้มหัวเราะ ไว้ก่อนนะคะให้เรารู้จักการที่เราจะต้องปรับจิตรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเองรู้เท่าทันอารมณ์ไม่พอเราต้องรู้เท่าทันสติของเราตัวเราเองด้วยนะคะเราจะสร้างพลังงานบวกๆนะคะเราจะต้องเริ่มต้นในการที่เราจะต้องคลีนล้างพลังงานด้านลบของเราโดยที่เราจะต้องทำการ เราจะคลีนพลังงานของเราโดยการที่เราสามารถที่จะความเบิกบานนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะคะเราสามารถที่จะ วิ่งไปห้องน้ำก็ได้นะคะไปร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเต้นก็ได้นะคะให้เราไปละลายพฤติกรรม หลุดไหมเนี่ย ให้เราไปละลายพฤติกรรมเราก่อนนะคะโดยการร้องเต้นอะไรของเราก็ได้บ้าๆบอๆไปเลยนะคะเพื่อให้เราลืมเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่องราวลบๆนะคะให้กับเพื่อที่เราจะได้สร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองนะคะชาร์จพลังงาน ชาร์จพลังงานให้กับตัวเราเองลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเรานะคะคือพระอาทิตย์ในยามกลางวันนะคะแล้วเราก็เป็นพระจันทร์ในยามกลางคืนนะคะ เปลี่ยนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้เรา ให้เปลี่ยน คนอื่นไม่ได้เราจะต้องเปลี่ยนที่ใจของเราเองนะคะเราจะต้องทำใจของเราเราจะต้องยกระดับจิตของเรายกใจให้เราให้เป็นฟูนะคะใจเรานะคะเปลี่ยนให้เป็นเห็นให้ไวใจให้ฟูยกระดับจิตของเราประโยคนะคะคีย์เนี้ยเป็นคีย์ที่ครูสิตาให้นายเมื่อคืนนะคะคีย์แพงเลยก็คือประโยคที่ว่าถ้าเราพูด ให้เราเป็นพูดประโยคบวกบริสุทธิ์ บวกบริสุทธิ์ให้กับตัวเรานะคะให้เราตอกย้ำด้านดีๆทั้งหมด17อย่าง เราตอกย้ำด้านดีทั้งหมด17อย่างลองทำใน21วันนะคะลองทำพูดแต่ประโยคที่มันเป็นประโยคด้านดีๆเป็นประโยคบวกบริสุทธิ์นะคะประโยคบวกบริสุทธิ์คืออะไรประโยคบวกบริสุทธิ์ก็คืออย่างเช่น ฉันอยากรวย คำว่าอยากเราตัดคำว่าอยากออกไปนะคะให้เปลี่ยนจากคำว่าอยากเป็นว่าฉันรวยได้ ฉันอยากหมดหนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นว่าฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือฉันอยากมีพลังงานเปลี่ยนคำว่าอยากนะคะให้เปลี่ยนเป็นว่าฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูงฉันอยากประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาให้เปลี่ยนคำว่าอยากนี้ให้เป็นว่าฉันประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆฉันอยากเป็นคนโชคดีเราก็เปลี่ยนจากคำว่าอยากนี้ให้เป็นว่าฉันเป็นคนที่โคตรของโคตรโชคดีเลยนะคะให้เราลองหาประโยคพวกนี้อย่าใช้คำว่าอยากให้เราเปลี่ยนคำว่าอยากเป็นอย่างอื่นแทนให้เราลองหาประโยคนี้ให้ได้สัก17ประโยคแล้วลองพูดต่อเนื่องทุกๆวันนะคะเป็นเวลา21วันแล้วเราก็ลองมาดูนะคะว่าใน เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเราเองได้ไหมนะคะการที่เราโปรแกรมนะคะตัวเองบ่อยๆบ่อยๆทุกๆวันอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นด้านโปรแกรมด้านการเงินการงานหรือสุขภาพเราสามารถโปรแกรมได้ทุกอย่างเราอาจจะทำแค่วันละอย่างก็ได้หรือเรามีเวลาเราก็สามารถโปรแกรมได้ทั้ง3อย่างนี้เลยก็ได้นะคะการงานการเงินสุขภาพเราอยากโปรแกรมด้านไหนเราก็สามารถที่จะเลือกโปรแกรมได้นะคะให้เรานะคะ ตัดคำว่าอยากออกไปนะคะในระหว่างวันเราจะต้องมีเรื่องลบๆเข้ามาอยู่แล้วให้เรานะคะคลีนสารพิษทุกๆวันนะคะให้เราขอโทษก่อนให้เราขอโทษถ้าเราเผลอคิดลบหรือพูดอะไรลบๆไปให้เราขอโทษแล้วเราดีดหนังยางเพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราจำนะคะให้เขาจำนะคะเพราะว่าจิตของเราเนี่ยคือตัวที่ดึงดูด จิตของเราเป็นตัวดึงดูดอย่างดีนะคะ จิตนำกายค่ะ อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดลบนะคะ ดีดหนังยางเลยนะคะ ดีดหนังยางเลยให้เขาจำนะคะ เราจะต้องให้เขาจำเทรนจิตของเรานั้น จิตของเราเราจะต้องเทรนจิตของเราทุกๆวันให้จิตของเรานะคะ มั่นคงนะคะ เพื่อเราจะได้ไปช่วยส่งต่อบอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้แก่ผู้คนได้นะคะ จริงใจกับตัวเราเองนะคะ พูด การที่เราพูดนะคะ โปรแกรมจิตให้เราพูดไม่ใช่พูดเป็นนกแก้วขุนทองแต่เราต้องพูดแล้วเรามีความรู้สึกกับในคำที่เราพูดนั้นด้วยนะคะ ให้เราลงมือทำด้วยความเชื่อในการที่เราลงมือทำทุกการลงมือทำเชื่อจนมันเกิดเป็นความศรัทธานะคะศรัทธาในตัวเราเองศรัทธาในต่อทุกสรรพสิ่งนะคะศรัทธาในความดีของเราที่เราทำนะคะ แฝงไว้ซึ่งความเกรงกลัวต่อการละอาย ความเกรงกลัวละอายต่อบาปนะคะ ให้เราศรัทธาในความดีของเรา จิตตั้งต้นของเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ จิตตั้งต้นสำคัญของเรานั้น เราออกมาเพื่ออะไร เราออกมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเรา หรือเราออกมาเพื่อช่วยเหลือสังคม เราออกมาเพื่อทำอะไร เราต้องรู้ว่าจิตตั้งต้นของเรานั้น เรามาเพื่ออะไรนะคะ เพื่อใครนะคะ เราจะต้องรู้จิตตั้งต้นของเรานะคะ เราคือคนที่เรานะคะจะต้องกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองได้ เราเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองนะคะ หากใครนะคะ อยากจะได้คีย์แพงๆแบบนี้นะคะ ลองสามารถเข้าไปฟังเรียนย้อนหลังได้กับไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งครูแบ่งปันเอาไว้นะคะ เราลองไปเก็บคีย์นะคะ เพราะว่าครูให้คีย์ไว้เยอะกว่านี้นะคะจีก็เอานำมาแบ่งปันแค่ในบางส่วนเท่านั้นนะคะ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปเรียนย้อนหลังที่หน้าเพจของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดแรงดึงดูดกดจักรวาลนะคะ หรือเราจะเข้าไปเรียน เพื่อเป็นการที่เราจะพัฒนาสมองเรา เราสามารถที่จะไปเรียนรู้จากคลิปต่างๆดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดังระดับโลก หรือจะเป็นหนังสือดังระดับโลกของใครก็ตามแต่ให้เราไปเพิ่ม การพัฒนาสมองของเราโดยการเราไปฟังคลิปพวกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป นิวรอนนะคะ ที่เคยออกอากาศทางช่อง 3 เราสามารถที่จะไปเรียนรู้คลิปได้เป็นการทำงานของสมอง หรือจะเป็นภาพยนตร์ The Secret ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ เราจะได้เข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมีจริงหรือเปล่า และทำไมเราต้องคิดดีคิดบวกนะคะ ลองเข้าไปเรียนรู้นะคะ หากใครสนใจอยากได้คลิปมหากาพย์ 21 วันนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ยินดีจะแบ่งปันให้แก่ทุกๆคน เราลองเข้าไปเรียนรู้คลิปนี้ดูนะคะ คลิปนี้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นคนที่มีพลังงานลบๆนะคะ ลองเข้าไปนะคะ แค่เดย์แรกนะคะ จะเป็นการเคลียร์จิตเคลียร์สมองปรับ mindset ของเรานะคะ ลองเข้าไปเรียนรู้ดูได้นะคะ เราสามารถติดตามครูสิตาได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน TikTok นะคะ หรือที่หน้าเพจนะคะ ลองเข้าไปเรียนรู้นำพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กดูนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะเราคือคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองว่าเราต้องการชะตาชีวิตแบบไหนนะคะ ลองนำพาตัวเองไปเรียนรู้สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองพัฒนาสมองของตัวเราเองนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ